พ่อจ๋า วันเพ็ญรักพ่อนะจ๊ะ วันเพ็ญสัญญา ถ้าเกิดวันเพ็ญได้ดิบได้ดีสร้างตัวกับพี่ไพวันเมื่อไหร่วันเพ็ญจะกลับมาหาพ่อนะจ๊ะ พี่ไพวัน พี่ดีใจไหม วันเพ็ญจะได้ไปอยู่กับพี่แล้วนะ ไปสิจ๊ะพี่ วันเพ็ญเอาของมาแค่นี้เอง
เดี๋ยว วันเพ็ญเอาอะไรไปบ้าง
วันเพ็ญเอาเสื้อผ้าไปจ้ะ
ของมีค่าเจ้าได้เอาไปไหม
อะไรนะจ๊ะ
ของมีค่าเจ้าได้เอาไปไหม
ของมีค่า วันเพ็ญไม่ได้เอามาเลยจ้ะ แต่ว่าไม่เป็นไร วันเพ็ญเนี่ยยังมีสร้อยที่พ่อมอบให้เอาไว้ ถ้าวันไหนเราลำบากขึ้นมา เราเอาสร้อยไปขายก็ได้นะจ๊ะ ไปเถอะจ้ะพี่
กูถามมันจริงๆเถอะว่าวันเพ็ญ มึงจะไปให้เป็นภาระพวกกูทำไม ลำพังฉัน กับมันอีกสองคน จะแย่งข้าวหมากินอยู่แล้ว และถ้าเจ้าไปคนหนึ่ง มันคงเป็นภาระมากลำพังสร้อยแหวนนาฬิกาทองอ่ะ 2-3 วันเนี่ยเอาไปจำนำมันก็หมดแล้ว เจ้ากินหรู อยู่ดีสบาย พวกฉันอยู่ที่ไหนก็ได้ ไปให้คงเป็นภาระจริงๆแล้วที่ฉันรักเธอเนี่ย เพราะเธอเป็นลูกกำนันชิง เธอมีเงินมีทอง ฉันก็หวังว่าไอ้เด็กวัดคนหนึ่งไอ้ไพวันคนนี้ มันคงได้ดิบได้ดี อนาคต พอกำนันชิงเสียชีวิตมรดกก็ได้ฉันและลูกนี่มันคือความจริงความรักจริงจากใจจากไอ้ไพวันคนนี้
พอได้แล้ว
มันไม่เคยมีให้กับเธอ ฉันเกลียดเธอ
ฉันบอกให้พอได้แล้ว พี่ไพวัน พี่ไม่เคยรักวันเพ็ญจริงๆหรอกพี่ วันเพ็ญอยากรู้อีกรอบหนึ่ง พี่ไม่ได้รักวันเพ็ญจริงๆหรอกพี่
ใช่ ฉันไพวัน ไม่รักเธอนับแต่วันนี้เป็นต้นไป ผู้หญิงที่ชื่อวันเพ็ญ กูไพวันไม่รู้จัก และไม่ต้องมาให้กูเห็นหน้าอีกไป
ฉันเพิ่งจะรู้ คำคำนี้มันเป็นคำบอกรัก หรือว่าเป็นคำขับไล่จากพี่กันแน่ ฉันไม่เชื่อหรอกนะ ว่าพี่ไม่ได้รักวันเพ็ญ หรือพี่หวังสิ่งของมีค่าจากวันเพ็ญ แต่ไม่เป็นอะไรเลยพี่ไพวัน ในเมื่อพี่ไม่ได้รักวันเพ็ญ วันเพ็ญจะขอสาบาน จะไม่มีผู้ชายคนไหน ได้หัวใจวันเพ็ญไป การตัดสินใจของพี่ในครั้งนี้ พี่จะต้องเสียใจไปตลอดชีวิต
วันเพ็ญ